สุดฮาต่างชาติแห่แชร์ประสบการณ์แกะหนังยางมัดแกงในเมืองไทย ฝรั่งหลายคนบ่นอุบนี่มันคือความท้าทายสุดยิ่งใหญ่เมื่อมาเมืองไทยเลย บางคนถึงกับบอกว่ามันเหมือนกับการเปิดรหัสผ่านอะไรสักอย่าง งานนี้ทำเอาหนังยางมัดแกงกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้านภารกิจที่ชาวต่างชาติจะต้องแก้ไขให้สำเร็จให้ได้เมื่อมาเมืองไทย กลายเป็นหัวข้อที่กำลังได้รับการพูดถึงในหมู่ของชาวต่างชาติขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ความฮือฮานี้นะครับมันไม่ได้มาจากสิ่งที่หลายคนคาดคิด ไม่ใช่เรื่องของวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ หรือรสชาติอาหารที่จัดจ้านแต่อย่างใดนะครับ แต่มันเป็นเรื่องราวของหนังยางหรือหนังสติ๊กที่ใช้มัดถุงแกงหรือถุงอาหารนั่นเองนะครับโดยเรื่องราวนี้มันเริ่มต้นจากการโพสต์ของเพจที่มีชื่อว่า I Love Thailand นะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยก็เป็นเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน และมักจะเสนอเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเมืองไทยให้ชาวต่างชาติได้รับชมนะครับ โดยเพจนี้เขาก็ได้โพสต์ภาพหนังยางที่ใช้รัดแกงอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ได้เขียนแคปชั่นประกอบภาพไว้ว่า Your biggest challenge in Thailand หรือแปลเป็นไทยก็คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณในประเทศไทย ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ ก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับ โดยมีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นหลายร้อยคอมเมนต์นะครับ ซึ่งคนที่มาเม้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติ โดยชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ถึงความรู้สึกที่ได้พยายามแกะถุงเหล่านี้นะครับ โดยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้เข้ามาบอกว่าโอ้โห นี่มันระดับไหนเนี่ย ถุงพลาสติกแบบไทยมัดด้วยยางรัดแบบนี้เนี่ย มันเหมือนป้อมปราการหรือจิ๊กซอว์ขนาดจิ๋วเลยนะ ยากยิ่งกว่าการแกะซองบิสกิตที่อังกฤษเยอะเลย ดึงบ้างบิดบ้าง คิดว่ามันจะออกแล้ว แต่สุดท้ายหนังสติ๊กพวกนี้กลับหัวเราะเยาะใส่คุณซะงั้น ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงการแก้ไขเรื่องนี้นะครับ โดยบอกว่าถ้าคุณไม่ใช้กรรไกรคุณจะแย่แน่นอนความคิดเห็นต่างชาติคนถัดมานะครับ มันเหมือนกับการแคร็กรหัสผ่านเข้าอะไรสักอย่าง ห้าห้าห้า ความคิดเห็นต่างชาติคนถัดมานะครับ พวกเขาทำเหมือนกับว่าทำมันเพื่อป้องกันกระสุน ความคิดเห็นนี้ก็หมายถึงว่ามัดแน่นจนเหมือนเป็นการป้องกันกระสุนอะไรประมาณนั้นนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ตัดมันที่มุมด้วยกรรไกรสิ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าฉันหามุมจะตัดไม่เจอ ความคิดเห็นต่างชาติคนถัดมานะครับ หลังจากที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทยมาทั้งหมด สี่สิบสอง ปี ฉันก็รู้วิธีเปิดมันแล้ว ง่ายจะตาย หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าใช้เวลานานถึง สี่สิบสอง ปีเลยเหรอ หลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าจริงๆแล้วมันแค่ สอง วัน แต่ผมพูดว่า สี่สิบสอง ปีเพื่อให้มันดูเวอร์ ความคิดเห็นถัดมาคนนี้ก็ได้มาบอกวิธีแก้ไขในการเปิดถุงอีกคนนะครับ โดยบอกว่าแค่คุณกัดถุงอีกด้าน ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาเห็นด้วยกับโพสต์ที่บอกว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับ โดยบอกว่าใช่เลย นอกเหนือจากนี้การแกะลูกอมฮอนมันก็ยากเหมือนกันความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่คุณกำลังพูดถึงการเปิดถุงเหรอ หรือการมัดหนังสติ๊กกันแน่ แต่ทั้งสองอย่างมันก็ท้าทายสำหรับฉัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละเหตุผลที่ร้าน ดี ไอ วาย มีมีดคัตเตอร์เล็กๆ ขายแค่ราคา ยี่สิบ บาท ความคิดเห็นต่อมานะครับ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว และฉันเห็นด้วยกับข้อเท็จจริงนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันใช้อันนี้เปิดทุกครั้งเลย แล้วเขาก็แนบรูปกรรไกรนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาเป็นอีกคนที่มาเห็นด้วยกับโพสต์นะครับ โดยบอกว่าใช่แล้วมันจริงอย่างแน่นอน ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาต้องมัดแน่นขนาดนั้นด้วย ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาบอกวิธีแกะหนังยางนะครับ โดยบอกว่ากระบวนการง่ายๆมีสองขั้นตอน คือ หนึ่ง ยกยางด้านบนขึ้น สอง ดึงสายที่ซ้อนทับ แล้วสายจะคลายออก ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาเห็นด้วยกับโพสต์อีกคนนะครับ โดยบอกว่ามันโคตรจะจริงเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้มาตลอดเวลาเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดมานะครับ คุณแค่ดึงพลาสติกที่มุมซ้ายมันก็หลุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาบอกวิธีแก้ในการเปิดถุงอีกคนนะครับ โดยบอกว่าอย่าแกะหนังยางเลย ฉันใช้นิ้วแหย่ไปที่ถุงพลาสติกบริเวณด้านบนแล้วแกะมันออก ความคิดเห็นนี้ก็น่าจะหมายถึงว่าฉีกถุงไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของถุงพลาสติกแบบนี้ก็คือ คุณไม่ต้องพกขวดน้ำไปที่ไหนมาไหนตลอดเวลา ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาบอกทางลัดในการแกะถุงนะครับ โดยบอกว่าฉันยอมแพ้และใช้กรรไกรตัดมันเหนืออ่างล้างจานไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่มันคือถุงของซอสมะเขือเทศหรือเปล่าเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ใช้กรรไกรตัดมันสิ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงหนังยางที่มันมัดแน่นนะครับ โดยบอกว่า นี่มันเป็นเหมือนปริศนาที่ยุ่งเหยิงมากเลย ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาขิงนะครับ โดยบอกว่าฉันไม่ได้ซื้อแกงหรือโค้กในถุงพลาสติกมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ฉันก็ยังรู้วิธีที่จะแกะมันอยู่ ความคิดเห็นต่อมาได้มาพูดถึงการที่หนังยางมันมัดแน่นนะครับ โดยบอกว่านี่แหละมันคือวิธีป้องกันไม่ให้ถูกขโมย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันอยู่เมืองไทยมา ยี่สิบ ปี ฉันยังแกะไม่ได้เลย ต้องให้ภรรยาแกะให้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันสงสัยว่ามีคนไหนที่ยังไม่เคยไปเมืองไทยและไม่เข้าใจภาพนี้บ้าง ฉันชอบดื่มน้ำเย็นๆจากถุงแบบนี้แหละ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาคอมเมนต์ถึงหนังยางอีกคนนะครับ โดยบอกว่า นี่มันคือเรื่องลึกลับอย่างหนึ่งเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ สถานการณ์ที่แย่ที่สุดก็คือเมื่อคุณแกะถุงอย่างง่ายดายแต่ก็เกือบจะทำให้แกงที่อยู่ในนั้นหกออก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือการมัดมันกลับไปอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ประเทศไทยคือเมืองแห่งพลาสติก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันกัดปากถุงไปเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันเคยพยายามเปิดมันแล้วแต่ทำไม่ได้ ฉันเลยยอมแพ้ และฉันได้ลองใหม่เมื่อเดือนที่แล้ว และสามารถเปิดออกได้ มันไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ฉันใช้เวลาถึง สิบสาม ปีในการเปิดมัน ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ เมื่อเขาได้เห็นภาพของหนังยางที่ใช้มัดแกงในเมืองไทย ซึ่งฝรั่งหลายคนเนี่ยก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ในการเปิดถุงกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งฝรั่งหลายคนเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าพวกเขายอมแพ้นะครับ ไม่สามารถแกะออกได้ ต้องใช้ตัวช่วยอย่างกรรไกรหรือให้ภรรยาที่เป็นคนไทยเนี่ยช่วยเปิดกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยในด้านวัฒนธรรมในการใช้สิ่งของที่ดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่กลับทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยรู้สึกท้าทายได้ไม่น้อยเลยนะครับการที่ใช้หนังยางมัดถุงแกงหรือถุงอาหารเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันกลับกลายเป็นจุดสนใจที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเกิดความประทับใจและพูดในเชิงขบขันกันได้เฉยเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยอีกอย่างหนึ่งหรือไม่ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็มาบอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ